เคล็ดลับดีๆในวันนี้นะคะ ที่จะทำให้ลูกสอนให้ลูกกลายเป็นคนที่คิดเป็น คิดเก่ง และสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวของเขาเอง มีวิธีการใดบ้างเรามาฟังดูนะคะ สวัสดีค่ะขวัญ Angel Mind นะคะ วันนี้มีทริคดีๆนะคะ ที่จะทำให้ลูก ที่จะสอนให้ลูกให้เขาค่อยๆซึมซับวิธีการคิด คิดอย่างเป็นระบบ วิธีการง่ายๆค่ะ อันดับแรกก็คือ ปล่อยให้เขาได้สื่อสารออกมา ใช้แสดงความคิดเห็นของเขารับฟังรับฟังความคิดเห็นของเขาอย่างอย่างอย่างอิสระเนาะให้เขาได้แสดงความคิดเห็นของเขาอย่างอิสระ โดยที่คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ฟังที่ดี ประโยชน์ของการเป็นผู้ฟังที่ดี เราได้เห็นวิธีการวิธีการคิดของเขา เราได้เห็นว่าเขาเติบโตทางความคิดของเขาเป็นแบบไหนบ้าง พัฒนาขึ้นบ้างหรือไม่ อันดับที่สองก็คือ ฝึกให้เขาได้ตั้งคำถามคำถามที่โฟกัสอยู่กับเป้าหมายนะคะยกตัวอย่างเช่นว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ถ้าคุณพ่อคุณแม่ถามว่าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมทำไมทำไมมากมายเนาะคำว่าทำไมเป็นการโฟกัสสอนให้เขาซึมให้เขาได้ซึมซับอยู่กับปัญหาอยู่กับความล้มเหลว เพราะฉะนั้นในการตั้งคำถามที่ดีนะคะ มันจะเป็นการฝึกให้เขาเกิดความคิดโฟกัสอยู่กับเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น มันจะมีวิธีการไหนล่ะในปัญหาในสิ่งนี้ที่เราจะทำไปสู่เป้าหมายเนี่ย มันจะมีวิธีการไหนบ้าง เราจะทำยังไงให้สิ่งสิ่งนี้มันประสบความสำเร็จ มันจะมีวิธีการไหนอะไรแบบนี้ค่ะ วิธีการหรือหรือคำหรือคำถามเหล่านี้ค่ะ มันเป็นคำถามที่ทำให้เขาโฟกัสไปถึงเป้าหมาย มองไปถึงเป้าหมาย แล้วลำดับขั้นลำดับตอนในการก้าวเข้าสู่เป้าหมายเนี่ยค่ะ เขาจะเกิดความคิดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือสอนให้เขาได้รู้จักการคิดในการแก้ไขปัญหา แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือเมื่อสิ่งนั้นที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ มันไม่ได้ประสบความสำเร็จตามที่เขาคาดหวังเอาไว้ นอกจากกำลังใจที่เราจะให้เขาแล้วอะค่ะ สิ่งที่อยากจะเสริมให้คือ สอนให้เขากลับมาคิดถึงปัญหาหรือความล้มเหลวที่เกิดขึ้น มันสอนอะไรเขาบ้าง เราได้ประโยชน์อะไรจากความล้มเหลว ประโยชน์ก็คือข้อผิดพลาดนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ เนี่ยค่ะ มันคือเขาเรียกว่ามองเห็นประโยชน์จากความล้มเหลว มันทำให้เขาเกิดการพัฒนาในระดับที่ที่ที่สูงขึ้นไปเนาะในการพัฒนาความคิดของเขา เพราะฉะนั้นในความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเขาจะรู้ว่าเป็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นสิ่งนี้ เขาจะมีความรอบคอบมากขึ้น ฝากทริคที่ดีไว้นะคะไว้สำหรับให้คุณพ่อคุณแม่นำไปปรับใช้ในการสอนให้ลูกนำไปเอ่อเป็นผู้ที่มีความคิด สามารถพัฒนาความคิดและต่อยอดความคิดของเขาไป ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าข้อความหรือข้อมูลนี้มีประโยชน์ที่คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้ได้ แล้วต่อไปคลิปต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำเคล็ดลับดีๆนำมาฝากให้อีกค่ะ